สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับมันแน่เยอรมันนะครับ มีวิเคราะห์วิจารณ์บุนเดสลีกานะครับผมสุดสัปดาห์นี้ครับ 9 คู่ 9 สนาม เริ่มจากคู่แรกครับในค่ำคืนวันนี้ครับ เวลา 1:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยนะครับผมซึ่งจะตรงกับวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคมแล้วนะครับ ก็คือวันศุกร์ตอนเช้าวันเสาร์เป็นคู่ระหว่างไบเยิร์นมิวนิกกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น นะครับก็คือเสือใต้เจอกับนายห้างขายยานั่นเองนะครับ ชัดๆโอเค นะครับก็ ไบเยิร์นมิวนิก กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมว่าช่วงนี้ไบเยิร์นมิวนิกก็ฟอร์มไม่ดีนะ น่าจะเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นเป็น1-1แต่ถ้ามีผู้ชนะผมว่าไบเยิร์นมิวนิกยังเบียดอยู่ดีนะครับผมแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้น่าจะยิงกันถล่มทลายอะไรนะครับหมายถึงว่า ผลต่างประตูอะแต่อาจจะสกอร์สูงก็ได้ แต่ผลต่างประตูผมว่าน่าจะเบียดอะ ไม่ไบเยิร์นมิวนิกชนะ 2-1 ก็เสมอ 1-1 แต่อาจจะพลิกล็อกเป็นเลเวอร์คูเซ่นบุกชนะไบเยิร์นมิวนิก2-1 ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าถ้าจะจบลงผมว่าน่าจะเสมอมากโอกาสจะมีมากที่สุดครับ คู่ต่อไปไปที่วันเสาร์ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกับยูนิโอนเบอร์ลินหรือยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมเกมนี้ก็น่าจะเป็นยูเนียนเบอร์ลินที่ไม่แพ้กลับออกมาผมว่า เสมอกันนะ 0-0 หรือ 1-1 แฟรงก์เฟิร์ตกับยูเนียนเบอร์ลินยูเนียนเบอร์ลินไม่แพ้แน่นอนนะมั่นใจ แล้วก็โคโลนกับดอร์ทมุนด์ใช่ไหมครับโคโลนกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชอบทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกมนี้ต้อง เก็บคะแนนให้ได้นะครับและน่าจะทำได้อย่างน้อยๆครับต้องพวกเขาจะมี1คะแนนกลับบ้านครับดอร์ทมุนด์จะบุกไปเสมอโคโลนหรือชนะโคโลนได้เลย นะครับชี้ไปที่ดอร์ทมุนด์ครับ ลุ้นดอร์ทมุนด์สบายใจกว่า แล้วก็ทางไฟบวกกับไมน์ชอบทางเจ้าถิ่นครับไฟบวกค่อนข้างจะเป็นโลเป็นพายมากกว่าทางไมน์นะครับ ไมน์นี่ผีเข้าผีออกฟอร์มไม่อยู่กับร่องกับรอย นะครับชี้ไปที่เจ้าถิ่นครับจิ้งจอกแห่งป่าดำครับไฟบวกนี่ไฟบวกกับไมน์นะครับผมคู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่าง อาเบไลป์ซิกกับโบคุมนะครับก็เจ้าหนูสีเทาโบคุมครับฟอร์มยังไม่ถึงกับดีขึ้นมามากมายสักเท่าไหร่แล้วล่าสุดก็ได้แค่เสมอ กับโคโลนนะครับในบ้านตัวเอง1-1นะครับก็ชี้ไปที่เจ้าถิ่นอาเบไลป์ซิกจะเบียดชนะโบคุมได้ 2-1 แล้วกันนะครับหรือ1-0นะ เรดบูลอาเบไลป์ซิกครับ ส่วนโวบวกกับสตุตการ์ดชอบทางเจ้าถิ่น โวบวก มากกว่านะผมว่าจะเบียดชนะสตุตการ์ดได้2-1นะครับ แต่คืออย่างแย่สุดอะเสมอผมบวกไม่น่าแพ้คาบ้าน นะครับต่อไปนะครับขยับนิดนึงนะครับขออนุญาต ปุ๊บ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 มาแล้ว แวนเดอร์เบเมนกับมึนเช่นกัดบัก นะครับ ชี้ไปทาง เป็นคู่2 ทุ่มครึ่งหมดแล้วนะ มี5คู่รวดเลยนะครับ แล้วก็เป็น5 ทุ่มครึ่งเบเมนกับกัดบัก ชี้ไปที่ทีมเยือนครับมึนเช่นกัดบักจะบุกชนะหรืออย่างน้อยๆเสมอกับเบเมนได้ นะครับ ต้องมีอันนี้คือผมไม่อิงเรทอะไรเลยนะ วิเคราะห์ด้วยแบบความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับเบเมนไม่น่าชนะกัดบักอ่ะ แพ้ 0-1 หรือเสมอ1-1โอเคแล้วก็แฮร์ธ่ากับฮอฟเฟนไฮม์ แฮร์ธ่าเบอร์ลินกับฮอฟเฟนไฮม์เตะกันคืนวันที่2ตุลาคมนะครับผมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่ง แฮร์ธ่ากับฮอฟเฟนไฮม์ ผมว่าเสมอกัน แต่ถ้าจะมีผู้ชนะยังเอียงไปทางเจ้าถิ่นหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ คือดูแล้วฮอฟเฟนไฮม์เกมนี้อย่างเก่งได้แค่เสมอ ชี้ไปที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินดีกว่าอย่างน้อยๆอุ่นใจเสมอได้ ส่วนชาลเก้กับเอาส์บวก ฟอร์มก็ไม่ดีทั้งคู่นะ แต่ผมว่าเอาส์บวกยังดู มีสิทธิ์ชนะมากกว่าชาลเก้ผมว่าเอาส์บวกไม่แพ้ชาลเก้ นะครับฟอร์มล่าสุดก็ดีคือชาลเก้เกมลุกไม่ประติดประต่อเล่นสเปซสปะนะครับล่าสุดในเกมเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะอยากให้ปลดแฟรงค์คาร์เมอร์มากเลยนะครับก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะปลดนะครับ
โต๊ด
ก็ยังไงก็ชี้ไปทางเอาส์บวกดีกว่าดูยังไงไม่แพ้ชาลเก้แน่นอน
แกใช้อะไรวะโต๊ดแป้งหรือว่ายาสีฟัน
แล้วก็ ฮอฟเฟนไฮม์เบเมนโอ
กลิ่นเหม็นๆเนี่ย
เคเป็นคืน
เออกลิ่นเหม็นๆเนี่ยปวดหัวเลยเนี่ย
วัน
ถัง
สัปดาห์หน้าเป็นคืนวันศุกร์หน้าแล้วนะครับผมฉะนั้นหมด
เมื่อกี้มันไปเปิดหน้าต่างโอ้โห
ก็คือชาลเก้เอาส์บวกคู่สุดท้ายนะ
แทบจะเป็นลม
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมบุนเดสลีกาเยอรมันครับกับมันแน่เยอรมันนะครับผม นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ